สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับมาดู หยอดน้ำกรดนะครับสวนเล็กนะครับผม นี่วันนี้ก็ สวนอายุสิบเอ็ดปีนะครับมาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับว่า กรีดคืนที่สามนะครับมีดที่สามนะครับผมนี่ ออกดีทีเดียวนะครับผมพันสองห้าหนึ่งนะครับ ก็โซน ล่างเช่นเคยวันนี้ออกดีเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ฝนตกนะครับหลังจากฝนตกนะครับผม อยู่ตรงสวนด้านล่างเช่นเคยนะครับผมนี่ นี่นะครับผมก็ สองห้าหนึ่งนะครับออกดีมากนะครับช่วง สิบเอ็ดปีนะครับเจ็ดปีถึงสิบเอ็ดปีถ้าเป็น ถ้าเปรียบเทียบกับหกร้อยนะครับผม เลยครึ่งถ้วยเลยครับ มีดเดียวนะครับนี่ นี่ หนึ่งมีดสองมีดสามมีดนะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันกับหกร้อยนะครับผมสองห้าหนึ่งกินขาดเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาดู มาดูยางแข็งไหมนะครับนี่ แน่นมากนะครับผมแน่นมาก ยังไม่ได้แกะขายนะครับ สองห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยางดีมากนะครับผม
เจ็ดสอง
ก็บางท่านก็กังวลนะครับปลูกสองห้าหนึ่ง หลายๆท่านก็บอกว่า ไม่ค่อยทนนะครับแต่มันก็ทนอยู่นะครับผมทนอยู่ ถ้าเราไม่กรีดตอนแรงๆนะครับผมบังคับตอนแรงๆนะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน เหมือนจะเป็นเชื้อรานะครับผม แต่ก็ยังให้อยู่นะครับปีที่แล้วออกเยอะ ก็มีนะครับต้น ต้นที่ไม่ออกก็มีอันนี้ก็ออกนิดเดียวนะครับผม ริมน้ำนะครับผม มีต้นออกกับต้นไม่ออกเหมือนกันนะครับต้นนี้ออกไหม
อยากรู้ ได้เยอะ
ออกนะครับผมใกล้น้ำอันนี้ สามเมตรก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ ต้นประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยออกนะครับ มันก็ มีออกบ้างไม่ไม่ออกบ้างนะครับบางต้น ตรงนี้จะปลูกนะครับทีมากเลยครับดูดิ ทีมากแล้วก็ต้องการ สารอาหารมากนะครับ อายุสิบเอ็ดปี ต้นนี้ออกเยอะนะครับ สองห้าหนึ่งนะครับหกร้อยจะอยู่ด้านบนนะครับ สองห้าหนึ่งนี้ออกดีมากนะครับช่วงหน้าฝนนี้ แล้วก็น้ำยางก็เปอร์เซ็นต์ดีด้วย สามมีดได้ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ถือว่าออกเยอะมากนะครับก็ประมาณ พอดีพอดีนะครับ ยังออกไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเรากรีด ได้แค่นิดเดียวเองนะครับ ผมเราเพิ่งกรีด ได้แค่นิดเดียวเองนี่ โอ้ เปิดหน้าใหม่บาทเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนด้านบนเราออกไหมเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ ส่วนด้านบน ก็ออกอยู่นะ พี่ๆเพื่อนๆที่กังวลว่าสองห้าหนึ่งจะ ตายนึ่งนะครับใส่ปุ๋ยเยอะๆนะครับไม่ตายหรอก ดูต้นใหญ่นี่ออกนะ นี่ครับโอ้โห ออกนะครับต้นใหญ่ สองห้าหนึ่งเช่นกันนะครับ น้ำยางข้นมากนะครับเพราะว่า เพิ่งเปิดไปสามคืนเองนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แข็งโป๊ก ก็ประมาณนี้นะครับผม